ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่ 22 มีนาคม 2566 ราคากวางตุ้งใบเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันเมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผลเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอดเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผลเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผลเมื่อวาน 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นฉ่ายเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอมเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบสะระแหน่เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพราเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลักเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียมเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้วเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาวเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวาน 42 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพูเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบเมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลาง เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อน เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้าน เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียว เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลือง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 150 บาทต่อมัด วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,400 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,400 บาทต่อ 600 ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 1,900 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 1,900 บาทต่อ 500 ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 2,300 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,400 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาแรดิช เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกแค เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน 12 บาทต่อหวี วันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน 25 บาทต่อหวี วันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 35 บาทต่อหวี วันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน 320 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 320 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 550 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 550 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 250 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 250 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน 270 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 270 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ